แม่รัดนี่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหมู่น้าหมู่หยังเสร็จเขาก็แยกย้าย ไปมีครอบครัวกับมีกับผมอยู่กับยายน้ำอยู่นำกันสองคนขึ้นเรียนมัธยมแม่จังกลับมาอยู่ บ้าน สิงห์บุรีครับผมสวัสดี พรุ่งนี้มีแอนอรดีวันนี้ใช่ไหมครับวันนี้วันนี้อยู่ที่หนองหานมีครับผม พี่มงคล บอกว่ากินวิตามินซีเป็นกำลังใจให้ครับขอบพระคุณครับผม ใส่ผักวันบริใส่โดนเหรอ วันอาทิตย์คนเยอะจัดอีกแล้วครับ ขอให้มีกำไรเยอะๆลูกค้าเยอะๆลูกค้าน่ารักนะครับ แล้วก็ขอให้ลูกค้า คุณยายสวยน่ารักคิดถึงรอยยิ้มคุณยายคุณยายเป็นคนสู่ครับครับ คน ไปเก็บผักหักไม้ไปยามพี่น้องไป คือจังเพียงที่ได้ห้องนี่แหละครับ ย่ำ ฤดูร้อนอ่ะบวชเลี้ยนไอ้บวชเน้น ภาคฤดูร้อน เมื่อสิได้เงินซ่องไปโรงเรียนคือจังเนื้อหาของเพลงเด็กคุมารินในเขียนให้ เอ่อ บวชสวดมนต์ได้ ชินบัญชรชัยมงคลคาถา อ่าน พัดยอดพระกันไตรปิฎกมงคลจากบ้านหน่อยจากบ้านใหญ่ สวดมหาจักรได้ผมนี้ผมอ่ะ จนเสียให้ผมบวชเรียน ว่าขันแม่นบ่มีเงินไปโรงเรียนนี่คืออยู่เฮือนถูกแม่นบ่ล่ะครับยายก็ ก็เอามาบวชมาอยู่วัดเฮียนอยู่ติดวัดเด้ นะครับ กินข้าวก้นบาตรหลวงตาก็เลยว่าป หก ป ห้าป หกนี่ไปน้ำหมอลำ คันแม่นป หกนี่บ่ไปน้ำหมอลำนี่อาจสิบวชแล้วก็บวชเรียนบวชเลยก็ได้ผมอันนะต่อแต่กี้ปกติคือ ตั้งแต่ปหนึ่งปิดเทอมนี่ก็บวชปสองปิดเทอมนี่ก็บวช ครับจนหลวงตาว่าคัน <coughs> ให้มึงบวชเรียนซะว่าซั่นมาบวชอยู่กับหลวงตาแล้วก็ไปเรียน อยู่นะครับเพิ่นก็บอกให้ ก็จังสิได้เรียนหนังสือมาบวช บัดที่นี่ปรากฏว่าความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ได้ไปนำหมอลำบัด ยามมีผ้าป่ามีอีน้อยๆ ก็ไปร้องเพลง ก็ไปขอฮ้องเพลงนำเพิ่นพอได้เงินนำผ้าป่าแต่กี้มา มาบ้านนะครับเป็นเป็นคนสร้างวัดสร้างบ้านสร้างเมืองมาแต่ไหนแต่สมัยเพิ่นอยู่กรุงเทพ บัดนี้ที่ มีผ้าป่ามาก็ไปฮ้องเพลงครับพอได้เงิน ติปเงินรางวัลเก็บไว้ถ้าไปโรงเรียน มาที่นี่มันก็เลยมีเอาบ้าน น่าจะ พ่อของน้องแจ็คนลินทร์ที่เป็นหางแดนเซอร์ใจเกินร้อยแดนเซอร์ที่เต้นอยู่แถวหน้า พอน้องแจ็คนี่เป็นคนพาผมเข้าวงการ ไปอยู่นำหมอลำแต่ว่ากับไปอยู่นำคณะน้อยๆนะครับอยู่แถวบ้านเพชรพินทองไปอยู่นี่ได้บ่ทันพอเดือนเด้ คณะเพชรพินทองเพิ่นบ่ เพิ่นบ่มีหางเครื่องตอนนั้นผมป หกแต่ผมก็โตใหญ่แล้ว อายุสิบสองปีนี่คือคือรูปร่างใกล้เคียง ที่นี่ก็เลย